ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มขึ้นมาวัดปู07นะครับเนาะ มาพออาจารย์ ดาวดวงใหม่ อยู่นี่ ก็พอดีเลยครับจะได้ ขอตัวเลขแนวทางนำเพิ่นนำ นะครับเนาะอาจารย์ดาวดวงใหม่ทั้งไทยทั้งเลขลาว <laughs> ครับ เอางวดนี้เนี่ยจะได้เบิ่งนำกันครับ FC
เริ่ม
ครับผมกราบนมัสการ
เริ่มบ่
เอาการนมัสการครับผม
ครับผม
เจริญพร
ครับจะมาตามแนวทาง
ตามแนวทางกัน
ครับ
ตามแนวทางอย่า
ของงวดวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
หลงทางเด้อ
ครับผม บ่หลงหรอกบ่หนึ่งหัน80ล่างตรงๆมันบ่หลวงพี่
เออโอ้ยบ่คิดว่าสิเข้ามาจั่งซั้นเนาะ
ครับผม โอ้สูตรดีเอาสูตรเดิมเลยล่ะสูตรเดิมนี่เขาดี
อืม
เขาดีเข้าทั้งเลขวิ่งเข้าทั้งเลขจับคู่
สายมั่ว
งวดนี้มาตามกันต่อพี่น้อง มาตามกันต่อเด้อ ให้ ลุยกันไปเลย โดยที่บ่ต้องมีกักพี่น้องทุกที่
เอาสูตรเก่าเนี่ยเนาะ
ครับผม
สูตรเดือนดีเนี่ย สูตรสายมั่วเนี่ย ตั้
สูตรเดินดี
ง
ตลอดปี
ดูว่าเขาจังได วันหยังวันพุธบ่
ครับเลขออกวัน
วันพุธเป็นบ่
วันพุธ
พุธ
พุธที่1 มีนาเนาะ
ครับผม
ใส่บ่ดี
นะ มีมือนี้เนี่ยพี่น้องแปลกๆเพราะว่า เขียนหนังสืองามคือมือนี้พูดยาก <laughs> ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
ค่อยเขียนงามมันไปเรื่อยๆธรรมดานะ
ค่อยพัฒนาไปหรอก ธรรมดานะอัน เรียนเก่งเนาะ
ครับผม
อ๋อ
เอาช่างเข้าไปน้ำจิปิวนี่วัดที่
อยาก ล่มคือล่มเด้อเหรอมื้อนี้
ขวดน้ำ
อ๋อ
เอามือนี้ล่มมา
บ่คิดบ่ฝันอีมาพ้อกันเนาะ
ครับผม
มาโดยบังเอิญ
โดยบังเอิญเนาะครับเนาะหลวงพี่
บ่ได้ แม่น
ครับผม
บังเอิญบ่คิดว่าสิออกมาหรอกเพิ่น
เอาเลขวิ่งไปก่อนก็ได้หลวงพี่
วิ่งเนาะ
วิ่งบน
วิ่งบนล่างไปเลยเนาะ
ครับผมบนล่างที่เก่าแหละ
ควบไปเลย
ครับผม
วิ่งบนล่าง 0 1 2อ๋องวดนี้
ครับผม
มี0มี1มี2เลขวิ่ง
ครับ012
แม่น
ครับผม อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะ
แม่น
ครับผม
บ่แน่บ่นอน
ครับผมเพราะว่ามันก็ลมหนาวมากที่มันอาจจะกอดข้อกันมากเพราะว่า <laughs> อากาศมันเย็นนะ
เป็นเลขพี่น้องเลย
<laughs> อาจจะเป็นเลขพี่น้องเลขพี่น้องคือ 12 01ไปทีเนาะ
เออ แม่น
หลวงพี่มาเบิ่งกันพี่น้องสิครับผมว่าหลวงพี่จะจับคู่ให้ตัวใดของวันที่1มีนาคม นะครับผม บนล่างเด้อพี่น้องบนล่าง นะครับผม เอาเต็มสูตรไปได้บ่เด้หลวงพี่
เต็มสูตร
หรือจะเอาจับเน้นๆคัดเน้นหนวด
แต่มีอันมีอยู่มีอันเจาะให้อยู่
เอาเจาะเน้นๆหนวดบัดนี้เอา
จะมีเต็มสูตรเลย
ครับผม ครับผม
40 41
ครับ
42
ครับผม โอ้ครับผม
51 5 2
ครับผม 40 41 42 50 51 52 60 60ก็
เนาะ
61เอาตอนไปนั่นแหละโอเคผม
หกเด้อ FC เอ้ย
ครับผม งามละงามละ
2
ครับผมโอ้ครับผม
2
หมวดนี้มีรุ่นมีเฮกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแนวทางตัวเลข
บนล่างเด้อ FC เอ้ย
ครับผม เอาบัดนี้หลวงพี่สิเน้นให้หรือสิตัดออก
สิเน้นบ่นี่หรอกให้เขา
บ่ตัดเนาะเน้นเนาะ
บ่ให้นี่
เน้นอย่างเดียวพี่น้อง
เออสิละเปลี่ยน
ครับผม
ไปเลย
โอ้เน้น0กับ 1 ครับผม0กับ1
แม่นนี่ล่ะ 0กับ1อันนี้ตัวนี้เป็นตัวรอง
ครับผม
2ตัวกันตาย
ครับผม
หาบ่แน่บ่นอน เฮ็ด ยอดเฮ็ดไปข้างหน้าก็บ่รู้ว่ามันสิมาจั่งใด
ครับผม
ขีดใต้เอาก็ได้ตัวเน้น
คิดได้เนาะ
ครับ
เน้น41ครับผม61เน้นไป2คู่แล้วพี่น้อง40
มาตรวจ เนาะ ก็อย่างที่เนาะ FC ก็เรียกเอา
เอาเน้น6คู่ เหลืออยู่
เพราะว่ามันตามนั่นตามเน้นไว้ละตามเลขวิ่งละ
3 คู่ ครับผม เอาใส่โลโก้ให้แน่หลวงพี่บาด
โลโก้บ่
ครับโลโก้ที่สายยา FC เพิ่นคุ้นหูคุ้นตา
เอา โลโก้เดียวนะ
ครับผม จังหลายๆคลิปที่ผ่านมาหั่นเนาะ เอ๊ะเป็นคนคนเดียวกันไหมว่าซั่นว่า <laughs> มนุษย์ต่างดาว <laughs> กลับขึ้นมาสายยาเดิมพี่น้องที่ครับผม
ใส่ตัวอข้างน้ำเนี่ย
ฮะ
ใส่ตัวอข้างน้ำเนี่ยอาจารย์
เอาดอกจัน
อจัน
ดอกจันบ่
อบ่ออ้างไหม ข้างหน้าพี่อดาวดวงใหม่นี่ไหมเอ
โอ้ อ๋อได้
อ เออเออนั่น
ครับผมโอ
เออ้ อาจารย์เนาะอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะ
ครับผม
เราถึงไม่รวด
แม่น
มันถึงใช้ไร
อ่ะพี่น้อง FC
เดี๋ยว
อ่ะแดงดี งาม สวยงามมาก
มาเนี่ยเอา FC มัก ก็จัดมักก็ค่อยเรียกเบิ่งเอา
ครับ
ครับ
ถ้ามันตรงกันก็
ผม
กลับตัวนำบ่ครับอาจารย์
บ่กลับ
บ่กลับบ่
ให้ FC ไปกลับเอา
เออนั่นล่ะขาย FC ก็กลับเอา
แต่อันดาวดวงไม้บ่กลับ
ครับผมครับผม
คนหมดเอา
อ่ะพี่น้อง FC อ่ะพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ครับผม อ่ะหลวงพี่ดาวน้องไม้ปล่อยต่องวดหลังแตกล่างงวดที่ผ่านมา อ่ะแตกล่าง80ตรงๆเนาะพี่น้องพี่ครับผม กะ งวดนี้ ให้มาต่องวดวันที่1มีนาคม2566นะครับผม บนล่าง มีเลข3ตัวคือ012แต่ เน้นออกมาเด่นคือ0กับ 1นะครับผม
ครับ
ตัวเน้นนะตัวเน้นก็มี40 41 50 51 60 61นอกนั้นเป็นตัวรองแล้ว FC จะคัดเอาตัวไหนพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางกันเท่านั้นเด้อดูไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมวิเคราะห์กันให้ดีๆก่อนตัดจะลงทุนแล้วก็อย่าลืมไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ไว้ล่วงหน้ากันนะพี่น้องเด้อสุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอกราบนมัสการหลวงพี่หลายๆครับผม
ให้เล่นพรขอให้โชคมานกันทุกคนทุกคนเด้อ
ครับผมครับผมอาจารย์
FC
ครับผม
ครับผม
หาบัตรอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ไง
อาจารย์ใหญ่บัตร
ขึ้นธรรมาสน์
ถึงธรรมะไป
ครับ FC วัน พุธที่1มีนาคม 66 นะครับเนาะวิ่งรูดบนล่าง
อาจารย์ให้ขึ้นธรรมาสน์ต่อ สุด
เลขติดมี 0มี 1มี
นั่นสุดที่ให้ว่าเขามันเข่าสูงเข่า
2นะครับจับคู่
ไง ว่าเขาต้องหมดเอามา
40 41 42 50 51 52 60 61 62นะครับเนาะครับอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ติด0กับติด1นะครับ FC ที่เพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ แต่ว่าคันมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้เนาะครับเนาะ ครับเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นํ ครับ อ้าวสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันในคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มขออวยพร FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับวันที่1มีนาคม66นี้เนาะครับเนาะถือลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกทุกคนนะครับเด้อ ครับเอาไว้พรคลิปหน้าครับ FC สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม